วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมทองกวาวชั้นสอง สำนักงานบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นางจิราพร ชาวประยูร ยามาโมโต พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจง การจัดตั้ง และดำเนินงานศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่มุ่งพัฒนาศูนย์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในระดับจังหวัดให้เป็นศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล โดยมีเป้าหมายการจัดตั้งให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง ยี่สิบหก จังหวัดนำร่อง โดยมีนายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หัวหน้าส่วนราชการ และหัวหน้าวันโฮม ในจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมการประชุม ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ จะมีศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลรวม สองร้อยสิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อยกระดับการทำงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ ให้บริการสวัสดิการสังคมของทุกกรม เป็นองค์รวม เสริมสร้างการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน และภาคีเครือข่าย รวมทั้งการให้บริการแบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service โดยยึดผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง ครอบคลุมการบริการด้านสวัสดิการสังคมที่จำเป็นสำหรับประชาชนอย่างหลากหลาย และเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างทั่วถึง และรวดเร็ว ในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในกลุ่มคนยากจน และเปราะบางในพื้นที่ตำบลนั้นๆ